<coughs> อ่ะสวีดัสสวัสดีพี่น้อง กำลังหยอกไปทำงาน มาติดรางรถไฟครับรถไฟกำลังมาพี่น้องเอ้ยอยู่บ้านผมบ่มีเลยครับรถไฟเนี่ยผมก็เลยถ่ายมาให้เบิ่ง อันนี้น่าจะเป็นรถไฟขนสินค้านะครับเนาะ เสร็จนี่ก็ยีไปสุดที่ปูนครับ นี่น่าจะวิ่งมาจากระยองครับเอ้ยเอ้ยสัตหีบบ่เออ พุ่นละพุ่นละนะพุ่นละ นี่ครับรถไฟครับ น่าจะเป็นดีเซลนะครับเครื่องดีเซลหรือมั้งนี่ดีเซลไฟฟ้าครับเนี่ย หัวลากนี่ครับ นี่ลาก ไอ ถังน้ำมันปตท โอ้ ยาวครับพี่น้อง โอ้นะ โอ้บ่เคยเห็นบ่เคยเห็น น่าจะไปใส่พวกเนี่ย น่าจะไป ท่าเรือแหลมฉบังหรือเปล่า แม่นนี่ครับ โอ้ พี่น้องเลย ยกเรียบร้อยครับ ข้ามได้ครับโอ้ เย้ผู้ใดข้ามทางรถไฟกันระมัดระวังนะครับ ช่วงนี้แห้งเป็นข้าวเป็นข้าวอยู่ โอเคครับทำงานกันครับบ๊ายบาย รถไฟมาแล้วสวัสดีสวีดัต โอ้บีบแต่ลั่นมาเลยครับ ไฟมาแล้ว ขี่รถมาฝ่ารถไฟพอดีครับ วิ่งมาจากทางพัทยานะครับ มุ่งหน้าไปทางเฉิงเชานะครับโอ้ ปลาไหล ปลาไหลยักษ์ โอ้ไม่เคยขี่เกียร์รถไฟ ทำไง เป็นรอยโบกี้มั้งครับเนี่ย บรรทุก คอนเทนเนอร์ ไปแล้ว โอ้ รางกันยังไม่เปิดเลยครับ อ่า